สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ วันนี้ อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าใน Facebook ที่เฟย์บอกว่าเฟย์มีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวกระจ่างใส นะคะ ก็คือตอนสงกรานต์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้นะคะว่า เอ่อเฟย์เนี่ย ไปแบบเขาเรียกว่าไงอะ ไปเล่นอ่าไปทำงานสงกรานต์มาทีนี้ผิวแบบดำไหม้มาก คือแบบดำมากๆ แล้วทีนี้แบบอย่างที่บอกว่าเออเนี่ยเฟย์ทดลองแล้วเดี๋ยวอะไรดีเดี๋ยวเฟย์จะมาแนะนำใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้จะมาเปิดเผยแล้วว่านะคะผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เฟย์ผิวดูสิ ผิวเท่าเดิมแล้วว่า ถ้าเกิดใครที่เห็นรูปใน Facebook ของเฟย์ก็จะรู้ว่าผิวเฟย์เนี่ย มันตรงเนี้ยไหม้มาก แล้วตรงนี้ก็จะแบบเป็นรอยเลยอะเป็นทางม้าลายเลยอะแต่ว่าตอนนี้ค่ะผิวเท่ากันแล้วนะจ๊ะ อ่ะดูได้เลยดูได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเฟย์มีตัวช่วย แล้วก็คือจริงๆก็เห็นรีวิวมานานแล้วอะค่ะว่าของเขาผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆ แล้วก็ จนได้ต้องอกต้องลองอะคือแบบทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นพี่เนยโชติกาป่ะ แล้วก็พี่โดม ปกรณ์ลัมแล้วก็แบบว่าเห็นแล้วแบบ ต้องจัดสักหน่อยแล้ว ก็คือทำทำมาได้แล้วหนึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้ก็เกือบเดือนแล้วนะ นี่เลย คอลลี่นะคะ อันเนี้ยเรียกได้ว่า เท่าที่กินมาเนี่ยตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะ จริงๆนะถ้าเกิดใครเห็นใน Facebook ก็จะเห็นว่าเฟย์มีรอยแบบเรียกไงอะ รอยที่เฟย์แพ้สเตียรอยด์ค่ะอะไรเงี้ยเออก็จะแบบเยอะมากแต่ตัวนี้แบบ จางลงแล้วว่า วันนี้ก็จะมาทานให้ดูด้วยนะคะ นี่เลยนี่เลย จริงๆมันทานง่ายมากนะ ไม่เหม็นคาวด้วย ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะตัวนี้ก็ ไปดูแบบตามตัวแทนจำนงจำหน่ายได้นะคะ ก็มีอยู่แล้วก็ ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะผิวใสนะคะ แล้วก็ดูสุขภาพดีนะ แล้วก็ลดพวกจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆนะ หรือว่ารอยต่างๆด้วยเนี่ย ก็ฝากไว้แล้วกันกับคอลลี่นะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย